ไปเที่ยวกับ Perfect
เดี๋ยวเราจะไปดูเส้นทางไปถนนสดกันนะคะ
Life กาแฟ ซี ดีจ้า
นี่ค่ะเราออกจากแม่เปิลแล้วนะคะ เราก็จะขับไป
ซีดี
นี่ค่ะ ถนนสุดเป็นเขตของอำเภอลานสักนะคะ
เนี่ย
เทคเทคเทคยัง
ยังไปเที่ยวกับกาแฟ ไปเที่ยว
อะไรไปเทียบกับกาแฟก็พอ
เดี๋ยว ไปเที่ยวกับ Perfect ร้านกาแฟซีดี
เส้นทางแถวนี้ก็ สบายๆเดินเอง
อะไรอย่างนั้นนะ
นี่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 อะไร
คุณเจ๊ก็โอ้โห
ใกล้ถึงแล้วนะคะถนนสุด
อะไรนี่อะไรนี่
ถนนสุด
ข้างบนนี่นะ เดี๋ยว
อีกสามกิโลนะคะ ถึงถนนสุด
ลบอ่ะ
ของเขตอำเภอลานสัก
Perfect Perfect Life
เส้นทางแม่เปิลลานสักนะคะ
เฮ้ย ไลท์เขียนไงวะ
ไรก็สระอายรอรอลิง รอหนูไม่ใช่มักกะลันเหรอไรอะถูกไหม ไม่รู้อะ
สลายไม่ม้วนสลายไม่มาไหล
ถนนก็
สระไอไม้สระไอ
ใช้ได้อยู่นะคะ
เฮ้ยสลายไม่ม้วนต้องมาไหลปะ
เส้นทางเงียบๆขับรถ
ไม้มาลัยดิไม่ใช่ไม้ม้วนนะไม้มาลัย
สบายๆ
เหรอ
อืม
เหมือนขับชมวิว ดูธรรมชาตินะคะ
อากาศรอเรือ
รอเรือรอลิงนี่ ไรอะ แล้วเนาะมันมันมีนอนหนุกอลันปะ
อีกสองกิโลนะคะ
ถูกปะ ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจ
ดูกาแฟสิ
ไหนเอากาแฟ
กองกาแฟมีป่ะ
ไม่รู้ว่าอยู่ไหน ไหนอะ เออไม่ซื้อถุงเท้านะไม่ซื้อแล้ว
เอากาแฟสีดีไปเลย
อืมลบเนี่ยออกหมดเลย ลบไหม
เดี๋ยว
ไปเที่ยวกับกาแฟซีดีแค่นั้นเลยจบ
อีกหนึ่งกิโลนะคะ จะถึง
เทคด้วยนะเทค
เส้นทางถนนสุด ของเขตอำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยนะคะ
เดี๋ยว
เป็นเขตติดต่อระหว่างแม่เปิลกับลานสักนะคะ
อ่ะหาตะกี้โลดโลดบ่มีของอันนี้มีของคนละค่ะเลย อ๋อมาส่วนไปนู่นเลยด้วย
มีร้านอาหารด้วยนะคะ ร้านอาหารกลางไผ่ นี่ค่ะ ถึงเขตถนนสุดแล้วนะคะ
ลานสักหนองฉาง
ซ้ายเป็นลานสักหนองฉางนะคะ นี่ค่ะ เขาเรียกว่าเขตถนนสุด
อุทัยลานสัก
นี่ค่ะ ขวามือก็จะสิ้นสุดเขตถนน สิ้นสุดทางเลยนะคะ นี่ค่ะ ทางตันข้างหน้าเขาเรียกเขตถนนสุด
อันนี้วัดเขาแม่ แม่กะสี
เขตอำเภอลานสัก
นี่นี่
อุทัยนะคะ
วัดเขาแม่สี